สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอาใบเสร็จของ MoneyGram มาอธิบายให้ทุกคน ว่าเวลาได้รับใบเสร็จพวกนี้เนี่ยดูยังไง แล้วจะติดตามเงินเนี่ยติดตามที่ไหน รับเงินอย่างไรนะคะ เวลาที่ส่งเงินผู้ส่งเงินเขาสามารถเลือกได้นะว่าจะให้ผู้รับเงินเนี่ยไปรับเป็นเงินสดหรือโอนเข้าบัญชีเลยนะถ้ากรณีที่รับเป็นเงินสดเนี่ย เขาก็ต้องส่งใบเสร็จให้กับผู้รับเงินนะคะหลังจากนั้นเนี่ยผู้รับเงินก็ต้องไปติดต่อที่ตัวแทนนะแล้วก็ไปกรอกแบบฟอร์มรับเงินเสร็จนะก็จะได้รับเงินนะคะ โดยจะต้องเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะและใบเสร็จของคุณไปด้วย ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือถ้าโอนเข้าบัญชีธนาคารโดยตรงเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เมื่อเมืองไทยได้รับเงินเสร็จเนี่ยก็จะเอาเงินเข้าบัญชีให้คุณเลยนะ ตัวอย่างที่เราจะยกมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่ต้องไปรับเงินสดที่ตัวแทนนะคะ เรามาดูในส่วนของใบเสร็จก่อน ใบเสร็จเนี่ยยาวมาก เดี๋ยวแอดมินแยกเป็น 2 ส่วนอธิบาย 1 ส่วนบนนะคะ1เนี่ยก็จะมีข้อมูลของผู้ส่งเงินนะ2ก็คือข้อมูลของผู้รับเงินนะคะ ใน 2 ส่วนนี้จะมีทั้งชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรของทั้งผู้ส่งเงินและผู้รับเงิน ส่วนที่3เนี่ยก็จะเป็นเลขติดตามทั้งหมด 8 หลักนะ ตัวนี้สำคัญมากเราต้องใช้ตัวนี้กับนามสกุลของผู้รับเงินในการ ติดตามสถานะของเงินนะคะ แล้วส่วนที่2เนี่ย บนสุด อย่าง transfer amount เนี่ยก็จะเป็นยอดเงินโอน อย่างยอดนี้เนี่ยเขาโอนมาเป็นเงินดอลลาร์นะคะจำนวนเงินคือ 100 ดอลลาร์ สกุลเงินคือ USD นะฮะ ค่าธรรมเนียมในการโอนเนี่ย 8 เหรียญ แล้วได้รับส่วนลดโปรโมชั่น 3.20 เหรียญนะคะ รวมแล้วเนี่ยผู้ส่งเงินเขาจ่ายเงินให้กับ MoneyGram อยู่ที่ 104.80 เหรียญ ภาษีโอนไม่มีนะโอเค รวมแล้วนะ หลังจากนั้นก็ต่อเลยค่ะ exchange rate นะคะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะคะคือ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 30.7343 บาท ถ้าเราดูเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้ค่ะค่อนข้างที่จะแพงนะ อันนี้แหละคือวิธีการทำกำไรจากพวกแอปหาเงินต่างๆนะรวมถึงธนาคารด้วยนะคะเขาก็จะให้เรทที่ ต่ำกว่าตลาดทั่วไปนิดหนึ่งนะคะ อย่างเคสนี้นะคะได้รับเงินเร็วมากเลยนะ โอนวันที่ 26 มกรานะเวลาบ่าย3โมง33นาทีนะคะเมืองไทยคือ 27 มกราบ่าย3โมง34นาทีคือสามารถรับเงินได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คือยอดเงินโอนไทยบาทเนี่ยเท่ากับ 3,073.43 บาท แล้วค่าธรรมเนียมอื่นๆ คือไม่มีนะ รวมแล้วนะคะ ยอดเงินที่ผู้รับเงินจะได้รับเนี่ยคือ 3,073 บาท 43 สตางค์ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จจาก MoneyGram นะคะ แล้วเวลาที่เราจะตรวจเช็คสถานะของเงินนะคะว่ามาถึงเมืองไทยหรือยังนะ ให้คุณเข้าไปเว็บไซต์ของ MoneyGram แล้วก็ไปเลือกที่ ติดตามสถานะนะ แล้วให้คุณเนี่ยกรอกหมายเลขอ้างอิงและนามสกุลของคุณเข้าไป พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยสถานะก็จะขึ้นว่า เนี่ยอย่างเคสนี้นะคะเขาจะขึ้นว่ารับเงินได้แล้วนะเนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ส่วนวิธีรับเงินเนี่ยรับที่ไหนบ้างของ MoneyGram เนี่ยก็จะมีตัวแทนอยู่ 3 ที่นะคะก็คือธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารออมสินนะคะอีกที่หนึ่งเนี่ยพอดีไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน จากเว็บไซต์ของธนาคารไทยพาณิชย์ที่เขาประกาศเนี่ยคือเวลารับเงินนะคะให้คุณนำบัตรประชาชน ไปด้วยนะคะ แล้วให้กรอกแบบฟอร์มรับเงิน แบบฟอร์มรับเงินตัวนี้ก็ไม่ยากนะ เนี่ยหมายเลขอ้างอิงเนี่ยคุณก็เอาส่วนที่ 3 ของใบเสร็จไปกรอกนะ ในส่วนของข้อมูลผู้รับเงินก็ใส่ของคุณไปนะให้มันตรงกับใบเสร็จนะแล้วก็ผู้ส่งเงินก็ใส่ไปหลังจากนั้นเนี่ยก็เซ็นชื่อ แล้วก็วันที่แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบเสร็จเนี่ย ก็ได้รับเงิน เวลาที่เข้าไปเว็บไซต์ของ MoneyGram เนี่ย ถ้าเราไม่ถนัดอ่านภาษาอังกฤษนะคะสามารถไปเปลี่ยนภาษาได้นะ โดยที่ให้คุณเนี่ยไปกดที่ตัวธงชาติไทยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เลือกภาษานะเลือกประเทศก่อนแล้วก็เลือกภาษา ส่วนวิธีการค้นหาตัวแทนสถานที่ตั้งเนี่ย ก็ค้นหาได้นะคะทั้งจากหน้าแรกนะคะและก็ตรงที่ตัวสถานะเงินนะคะแค่กดเข้าไปนะแล้วก็ไปกดว่าเราอยู่จังหวัดไหนนะคะตัวแทนเราอยู่ที่ไหนนะคะ จริงๆแล้วก็จำง่ายๆก็คือของไทยพาณิชย์กับออมสินนะคะทุกสาขาก็สามารถรับเงินได้ แล้วผู้ส่งเงินเนี่ยสามารถยกเลิกรายการได้ไหมทำได้นะคะ ถ้ากรณีที่ผู้ส่งเงินแจ้งไปยัง MoneyGram ว่า เขาโดนหลอกหรือ มีการเข้าใจผิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้ง ระงับการจ่ายเงินก้อนนี้ได้นะคะ การโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของ MoneyGram เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโอนยอด เท่ากับหรือ ต่ำกว่า 10,000 เหรียญนะคะคนที่ต้องการโอนด่วนนะคะคนที่ไม่มีบัญชีต้องการรับเงินสดนะก็สามารถโอนผ่านระบบนี้ได้นะคะหรือจะเข้าบัญชีก็ได้ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมนะ ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ